ตักบาตรร่วมขัน ณเดชน์ ญาญ่า ควงคู่ทำบุญ หลังทำฮือฮาประกาศแต่งงาน เพิ่งสร้างเสียงฮือฮาประกาศแต่งงานกลางการรายการไปหยกๆสำหรับคู่รัก ณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา คู่จิ้นที่กลายเป็นคู่จริงที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปี ล่าสุดวันนี้ 6 พฤศจิกายน 65 ทั้งคู่พร้อมครอบครัวเดินทางไปทำบุญกฐินครั้งใหญ่ โดยญาญ่า อุรัสยาได้โพสต์รูปภาพร่วมทำบุญกับณเดชน์ พร้อมระบุข้อความว่า ย่าขออนุโมทนา สาธุกับทุกๆท่านที่ร่วมบุญกฐินสามัคคี NY 2565 ณ วัดหนองรี อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างล้นหลาม